สวัสดีครับ ท่านใดที่ชอบดูกีฬาแบดมินตันนะช่วงนี้ คู่ผสมของไทยบาส-ปอป้อ คู่ฮอตเปิดใจ ตั้งเป้าขอแชมป์อีก2รายการก่อนสิ้นปีนี้ จากกรณีบาสเดชาพล พัววรานุเคราะห์กับปอป้อทรัพย์สิรี แต้รัตนชัยสองขวัญใจ นักตบลูกขนไก่ ช่วยกันคว้าแชมป์แบดมินตันรายการอินโดนีเซียโอเพ่น 2021 ประเภทคู่ผสมเป็นแชมป์ 3 รายการต่อเนื่อง รวมทั้งปลดล็อกล้างตาเอาชนะ ยูตะ วาตานาเบะและอาริสะ ฮิกาชิโนะคู่ปรับจากญี่ปุ่นได้เป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2564 ที่ผ่านมา ล่าสุดคู่ดูโอบาส-ปอป้อเผยดีใจไม่น้อยที่เอาชนะคู่ญี่ปุ่นได้เป็นครั้งแรกและเป็นการชนะในรอบชิงชนะเลิศด้วย ซึ่งเกมการเล่นก่อนแข่งก็มีการวางแผนด้วยการเน้นเกมรุกให้มากที่สุดและพยายามให้คู่ต่อสู้เคลื่อนที่ให้มาก ส่วนแต้มสุดท้ายที่จะเป็นการปิดแมตช์นั้นบาสเปิดใจว่าไม่ได้คิดว่าจะเป็นแต้มที่ชนะเพราะยังโฟกัสกับเกมเล่นทีละแต้ม แต่พอคู่ต่อสู้เสิร์ฟติดจึงทิ้งทวนนอนกลางสนามเลย บาส-ปอป้อเผยว่าทั้งคู่ผ่านการแข่งขันติดต่อกันยาวนาน 2 เดือนและเข้ารอบลึกๆตลอด โดยเป็นการเข้าชิงชนะเลิศ 4 จาก 5 รายการ และอีกหนึ่งรายการเป็นการเข้าถึงรอบรองชนะเลิศ ปอป้อกล่าวว่าอาการเมื่อยล้ามีเป็นปกติอยู่แล้ว แต่ก็มีวิธีฟื้นฟูร่างกายด้วยการคูลดาวน์ ยืดเหยียด แช่น้ำเย็น น้ำอุ่น เพื่อให้ร่างกายฟื้นตัวได้เร็วและสดชื่นด้วย หลังแข่งมา 2 เดือนติดต่อกัน เริ่มมีการคิดถึงบ้าน คิดถึงครอบครัวเป็นธรรมดา หลังแข่งเสร็จอยากไปเที่ยว อยากทำอะไรที่ไม่เกี่ยวกับแบดสักระยะหนึ่ง ปอป้อกล่าว ส่วนเป้าหมายการแข่งขันที่เหลืออีก 2 รายการในปีนี้ก็คือ World Tour Final วันที่ 1-5 ธันวาคม 2564 ที่อินโดนีเซีย และ World Championship วันที่ 12-19 ธันวาคม 64 ที่สเปน บาสก็กล่าวว่าตั้งเป้าคว้าแชมป์เหมือนเดิม และฝากขอบคุณแฟนๆชาวไทยทุกคนที่คอยให้กำลังใจเราไม่ว่าเราจะแพ้หรือชนะ จะตีดีหรือไม่ดี และขอกำลังใจจากคนไทยทุกคน ในการแข่งขันที่เหลืออีก 2 รายการช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และขอบคุณสปอนเซอร์ที่คอยสนับสนุนเราตลอดมาก็คือ Yonex SCG SCGP ไทยยูเนียนโรจนะเป็นต้น ชาวไทยที่รักกีฬาแบดมินตันทุกคนต้องส่งใจเชียร์ให้บาสกับปอป้อคว้าแชมป์อีก 2 รายการที่เหลือ ขอบคุณที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ